สวัสดีค่ะ ขออภัยนะคะที่มาช้า นึกว่าจะไม่ได้สอนแล้วเนาะ ดีใจกันใหญ่ใช่ไหม พอดีรถติดมากเลยข้างนอกนะคะทำถนนหลายช่วงด้วยนะก็เลยต้องทำให้พวกเราต้องรอต้องขออภัยด้วยนะคะ ในวันนี้นะคะ วิชามนุษย์กับอารยธรรมและศาสนาของเรา ในคาบนี้นะคะก็จะ ดำเนินเรื่องเนาะมาถึงยุค โลกาภิวัตน์แล้วหลังจากที่ผ่านมาเรามีการเรียน อารยธรรมของโลกเราเนี่ยนะตั้งแต่เริ่มต้นใช่ไหมคะมาหลายยุคหลายสมัยนะคะจนกระทั่งวันนี้มาถึงยุคโลกาภิวัตน์ ซึ่งคำนี้นะคะคำว่ายุคโลกาภิวัตน์หรือคำว่าโลกยุคโลกาภิวัตน์เนี่ยครูเชื่อว่า หลายๆคนคงจะเคยได้ยินและคุ้นหู ทุกคนแล้วแหละนะคะมีใครไม่เคยได้ยินคำว่าโลกาภิวัตน์บ้างไหมลูก ไม่ต้องเคยได้ยินเนาะนะคะอาจจะเคยได้ยินในสื่อนะคะในหนังสือนะคะใน สิ่งที่เรารับรู้ต่างๆนะคะว่าคำว่ายุคโลกาภิวัตน์เนี่ยนะคะเราต้องเคยได้ยินคุ้นชื่อบ้างแหละแต่นะคะสิ่งที่เราได้ยินนะคะว่ายุคโลกาภิวัตน์เนี่ยหรือยุคโลกานุวัตน์เนี่ยนะคะมันคืออะไรมันคือโลกในยุคที่มีลักษณะเป็นอย่างไร นะคะโลกที่อยู่ในยุคโลกาภิวัตน์หรือยุคโลกานุวัตน์เนี่ยมันมีลักษณะโดดเด่นคืออะไรและมันเกิดขึ้นได้อย่างไร มีปัจจัยสาเหตุของการเกิดโลกยุคนี้ นะคะมาจากสาเหตุใดและแนวโน้ม ของอารยธรรมโลกยุคโลกาภิวัตน์หรือยุคโลกานุวัตน์นี้เนี่ยแนวโน้มในอนาคตเนี่ยโลกของเราจะเป็นอย่างไรด้วย นะคะมาถึงช็อตนี้นะคะโลกยุคนี้ถือว่าสำคัญมากนะคะแล้วก็เป็นโลกในยุคปัจจุบันที่เรากำลังเผชิญอยู่ด้วยในปัจจุบันนี่แหละเขาเรียกว่าโลกยุคโลกาภิวัตน์นะคะ สาเหตุของการเกิดขึ้นนะคะของ โลกยุคโลกาภิวัตน์หรือยุคโลกานุวัตน์นี้นะคะเกิดจาก อะไรนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูกันคือถ้าย้อนถึงสภาพนะคะยุคต่างๆของโลกเรามาเรื่อยๆเนี่ยนะถ้าพูดถึงสงครามนะคะในโลกของเราเนี่ย ได้ผ่านการทำสงครามเมื่อก่อนในความเป็นจริงเนี่ย มันยังไม่ใช่สงครามระดับโลกถูกไหมมันยังเป็นสงครามระดับชนเผ่า แล้วขยายขึ้นมาเป็นสงครามระดับอาณาจักร นะคะแล้วขยายขึ้นมาเป็นสงครามระดับชาตินะตั้งแต่มนุษย์เรามีอารยธรรมเป็นต้นมานะคะต่อมานะคะเมื่อประมาณ100 กว่าปีที่ผ่านมา มนุษย์ก็เริ่มมีการรวมตัวกันทำสงครามนะคะที่เกิดจากความเห็นต่าง นะที่เรารู้จักกันในทั่วๆไปเลยเนี่ยก็คือสงครามโลกครั้งที่หนึ่งถูกไหมที่เราเคยได้ยินกันมาบ้างนะคะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเนี่ยก็เกิดขึ้นถ้าเทียบพศก็คือเมื่อประมาณปีพศ 2460 ก็100 ปีมาแล้วนะถ้าพูดถึงนะคะ 2460 เกิดสงครามโลกครั้งที่หนึ่งขึ้น นะคะโดยมีหลายฝ่ายนะคะรวมตัวกันนะคะแล้วก็มีฝ่ายอรินะคะฝ่ายตรงข้ามนะคะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะ สงครามโลกครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานและสิ้นสุดลง หลังจากนั้นต่อมาอีกประมาณ20 ปี ก็เกิดสงครามโลกครั้งที่สองตามมาในทันทีห่างกันแค่20 ปีเท่านั้นเองนะคะสงครามโลกครั้งที่สองนี้จะเกิดขึ้นราวๆช่วงประมาณพศ 2482 นั่นคือการรับรู้ของคนในยุคสงครามนะคะว่าการทำสงครามระหว่างมนุษย์โลกเราเนี่ยนะมันไม่ได้ทำสงครามระหว่างประเทศอยู่2ประเทศ3ประเทศละแต่มันมีการรวมตัวกันนะคะว่าประเทศมหาอำนาจนะที่มีผลประโยชน์ร่วมกันก็จะรวมมือกันอยู่ฝ่ายเดียวกันในขณะเดียวกันประเทศอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีความคิดเห็นเหมือนกันก็จะรวมตัวกันนะคะอีกฝ่ายหนึ่งเหมือนกันเพื่อต่างคนนั้นต่างเอาอาวุธเข้ามาประหัตประหารกันเพื่อให้ได้สิ่งที่ตัวเองนั้นเนี่ยต้องการและมีผลประโยชน์ร่วมนะคะ สงครามโลกครั้งที่สองนี้เห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า แต่ละฝ่ายนั้นเนี่ยมีความคิดและมีอุดมการณ์มีผลประโยชน์ร่วมกันเนี่ยนะคะแตกต่างกันโดยแบ่งออกเป็นสองฝ่ายใหญ่ๆนะคะฝ่ายยุโรปก็คือฝ่ายทางพวกอังกฤษฝรั่งเศสอเมริกาออสเตรียออสเตรเลียนะคะ เป็นแกนนำของฝ่ายพันธมิตรนะคะส่วนฝ่ายอักษะนะคะก็จะมีแกนนำคือเยอรมันถูกไหมที่เราเคยได้ยินไฮฮิตเลอร์นะคะ เยอรมันก็จะเป็นแกนนำของฝ่ายอักษะในขณะเดียวกันก็มีทีมสนับสนุนเป็นอย่างดีอยู่ประเทศหนึ่งก็คือประเทศญี่ปุ่น นะคะเพราะตอนนั้นเองญี่ปุ่นก็ มีอยากร่วมมือกับเยอรมันเพราะว่าญี่ปุ่นเองก็อยากจะเป็นเจ้าโลกนะคะโดยเฉพาะเริ่มต้นจากในฝั่งเอเชียก่อนนะคะอยากเป็นเจ้าของเอเชียก่อนนะคะก็เกิดการต่อสู้กันทีนี้การรับรู้ของเราเราจะสังเกตเห็นว่าไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่หนึ่งสงครามโลกครั้งที่สองก็ดีเนี่ย เราทำสงครามมาโดยตลอดในยุคนั้นนะคะแล้วก็เป็นสงครามที่ใช้อาวุธ ต่อสู้กัน ใช้ระเบิดใช้ปืนนะคะใช้กลยุทธ์ต่างๆในการวางแผนนะมีการฆ่าคนนะมีคนล้มตายบาดเจ็บจำนวนมากเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการตามที่ตัวเองนั้นอยากจะได้ตามผลประโยชน์นั้นนะคะนั่นครูกำลังเปรียบเทียบให้เห็นว่ายุคของสงครามไม่ว่าจะเป็นสงครามโลกครั้งที่1หรือสงครามโลกครั้งที่2ก็ตามทีเนี่ยเป็นยุคที่เรียกได้ว่าเป็นสงครามที่เกิดจากการใช้อาวุธต่อสู้กันจริงๆนะคะเข้าประหัตประหารกันจริงๆแล้วก็ต้องสูญเสีย ชีวิตของผู้คนนะคะเพื่อแลกมาให้ได้สิ่งซึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยต้องการนะคะตามผลประโยชน์ที่ตัวเองต้องการนะคะแต่พอสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคืออะไร พอยุคสงครามโลกครั้งที่2สิ้นสุดลงนะคะโลกเราก็เปลี่ยน นะคะเปลี่ยนวิธีการดำเนินนโยบายแต่ละประเทศไป นะคะทุกคนเบื่อสงครามแล้วจากสงครามโลกครั้งที่1มหาสงครามโลกครั้งที่2ผ่านไปเพียง20ปีก็เกิดสงครามครั้งที่2ขึ้นนะคะแต่พอสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2เนี่ยมนุษย์เริ่มเบื่อสงครามเริ่มรู้สึกว่าสงครามเนี่ยมันไม่ได้ให้อะไรกับใครเลยมันมีแต่การสูญเสียนะคะหลังจากนั้นนโยบายแต่ละประเทศโดยเฉพาะประเทศมหาอำนาจเนี่ยก็พยายามที่จะดำเนินนโยบายแบบที่ ไม่พยายามที่ทำสงครามกันด้วยอาวุธนะคะแต่กระนั้นก็ดีพอสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2นั้นมันก็ทำให้เกิดมหาอำนาจนะคะที่เป็น ประเทศที่เป็นประเทศใหญ่นะคะเจ้าความคิดระดับโลกในตอนนั้นเกิดขึ้น2ประเทศก็คืออเมริกา นะคะประเทศหนึ่งส่วนอีกประเทศหนึ่งก็คือประเทศสหภาพโซเวียตนะคะนี่คือหลังยุคสงครามโลกครั้งที่2นะทำให้2ประเทศนี้เกิดเป็นมหาอำนาจขึ้นมาโดยอเมริกาเนี่ยนะคะก็เป็นมหาอำนาจของฝ่ายที่สนับสนุนการปกครองแบบระบอบประชาธิปไตย นะคะในขณะเดียวกันสหภาพโซเวียตเป็นประเทศที่เกิดจากการรวมตัวของสหภาพนะคะหลายๆสหภาพนะคะหลายๆสหภาพเนี่ยรวมกันกลายเป็นหนึ่งประเทศก็เลยเรียกเป็นสหภาพโซเวียตนะคะสหภาพโซเวียตเองนะคะก็เป็นผู้นำนะประเทศที่ปกครองระบอบคอมมิวนิสต์ นะคะเพราะฉะนั้นความแตกต่างระหว่างความเป็นประชาธิปไตยกับคอมมิวนิสต์เนี่ยนะจะถูกส่งผ่านนโยบายนะเป็นตัวอย่างนะคะการปกครองในระดับโลกเนี่ยผ่านสองประเทศนี้อย่างเห็นได้ชัดดังนั้นเราจะสังเกตเห็นว่าอเมริกาพยายามที่จะ แสดงภาพลักษณ์ของตัวเองเนี่ยออกมาในลักษณะ ผู้นำประเทศ ปกครองแบบประชาธิปไตย สังเกตว่าประเทศเล็กๆประเทศใดก็ตามที่มีการปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์หากเดือดร้อนแล้วไปขอความช่วยเหลืออเมริกาอเมริกาสนับสนุนไหม ไม่เพราะว่าอเมริกาจะไม่ถือ หารประเทศที่ปกครองด้วยระบอบคอมมิวนิสต์เลยนะคะอเมริกาจะพยายามทำตัวเป็นภาพลักษณ์ที่ดีในเรื่องของการปกครองแบบประชาธิปไตยในขณะเดียวกันอเมริกาก็พยายามที่จะแอบแฝงนะคะแอบแฝงความ ผลประโยชน์ของตัวเองเนี่ยในประเทศเล็กๆเหล่านั้นด้วยเหมือนกันนะคะเช่นการเผยแพร่ระบบทุนนิยมซึ่งเดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปในบทนี้แหละนะคะว่าระบบทุนนิยมที่มาพร้อมกับโลกเสรีของความเป็นประชาธิปไตยเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันมีผลอย่างไรต่อพฤติกรรมของคนนะคะเช่นประเทศไทยอย่างนี้เป็นต้นด้วยในโลกยุคโลกาภิวัตน์อย่างนี้แหละนะคะ อเมริกาก็ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเป็นผู้นำด้านประชาธิปไตยส่วนโซเวียตนะคะก็เป็นผู้นำด้านระบอบคอมมิวนิสต์โซเวียตเองก็ส่งผ่านความคิดแบบระบอบคอมมิวนิสต์เนี่ยให้กับประเทศจีนแผ่นดินใหญ่อีกทีหนึ่งนะคะก็ถือว่าจีนก็เป็นลูกหม้อของโซเวียตต่ออีกทีหนึ่งนะคะในขณะเดียวกันจีนก็ส่งต่อความคิดแบบคอมมิวนิสต์เนี่ยให้กับประเทศเล็กๆที่มีความคิดมีอุดมการณ์เดียวกันแบบคอมมิวนิสต์เช่นประเทศเวียดนามอะไรแบบนี้ถ้าอยู่ใกล้บ้านเราหน่อยนะคะก็เป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดนะคะว่าเวียดนามเองก็ได้แนวคิดนะจากจีนแผ่นดินใหญ่มาพอสมควรเหมือนกันนะคะ พอเกิดการ สองประเทศมหาอำนาจที่เกิดขึ้น นะคะ สองประเทศนี้ก็จะมีการแข่งขันกัน นะแต่ จะเป็นการแข่งขันแบบไม่ต้องใช้อาวุธนั่นหมายความว่า โลกหมดแล้วหมดสิ้นสุดการทำสงครามแล้วการทำสงครามแบบสงครามโลกครั้งที่1กับสงครามโลกครั้งที่2ยุติลงแล้วหมดสิ้นไปแล้วแต่กระนั้นก็ดีการแย่งชิงความเป็นมหาอำนาจยังคงมีอยู่แต่การแย่งชิงมหาอำนาจทั้งสองขั้วแบบนี้เนี่ยนะคะมาในรูปแบบใหม่ที่ไม่ต้องใช้อาวุธเข้าประหัตประหารและไม่ต้องสูญเสียกำลังพลโดยเขาจะแข่งขันกันในเรื่องของอุดมการณ์ทางการเมืองอย่างหนึ่งแล้วก็เศรษฐกิจอย่างหนึ่งแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในโลกยุคนี้ก็คือการความเจริญและความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ที่เขาจะแข่งกันนะคะการแข่งขันกันแบบนี้แย่งชิงความเป็นมหาอำนาจแบบนี้โดยที่ไม่ต้องใช้อาวุธเข้าประหัตประหารกันเหมือนเมื่อก่อนเหมือนโลกยุคสงครามโลกครั้งที่1ครั้งที่2แบบนี้เนี่ยเราเรียกโลกยุคนี้ในศตวรรษที่20ว่า โลกยุคสงครามเย็น นะคะเราใช้คำว่าโลกยุคสงครามเย็นก่อนศตวรรษที่20นะคะเมื่อประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะคะเป็นการแข่งขันของมหาอำนาจที่ไม่ต้องใช้อาวุธเข้ามาประหัตประหารกันแต่เป็นการแข่งขันกันในเรื่องของเทคโนโลยีเศรษฐกิจแล้วก็อุดมการณ์ทางการเมืองนะคะถ่ายทอดผ่าน นโยบายต่างๆนะคะออกมาทั้งสองประเทศดังกล่าวสังเกตเห็นว่าเมื่อ 40-30 ปีที่แล้วเนี่ย อเมริกากับโซเวียตเนี่ยถ้าพูดถึงเทคโนโลยีเขาก็พยายามที่จะแข่งกันในเรื่องของอวกาศใช่ไหมการออกสู่ อวกาศ นะทั้งสองคนก็พยายามที่จะแข่งขันกันในเรื่องของการประดิษฐ์